นี่ครับ บักสองซาว ปั๊ดดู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  ของแต้และแน่นอน นี่ครับ อ่า เปรี้ยวปาก ลาบป๋าเฮา นี่ครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกำเข้าใหญ่ๆ นึกว่าคือแต่ นี่ครับหยอก อืม ใส่บักสองซาวไปแล้วก็โอลาบป๋าต้อย อืมเหมาะ สุดยอดบักกล้วยเจ สวัสดีครับ พี่น้องนะอามาครับ วันนี้มากินลาบป๋าด้วยกันครับผมบ่ต้องมีอย่างมากมาย พี่น้องนะอาครับชมอยู่จังหวัดไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมกำอู้กำจ๋าว่าจาไหนตีผมอู้บ่สุภาพก็ขอสุมาอภัยก่อนเถอะครับ มาก่อนจะหยอกลาบป๋า เอามาดับขาวก่อนเนาะนี่ครับ ใส่ บักสาว เหมาะ อ่า เปรี้ยวปาก มาหยอกครับผม อุ้ย แซ่บๆครับ ลาบป๋า นี่ครับ กำใหญ่ๆ อืม ร้อน อืม กับแตง อืม นี่น้ำซุปครับ ตะดูดูดู เหมาะขนาดครับพี่น้องนะ อืม ยังเหนียวเลยครับลาบป๋าวันนี้นะครับ นี่ครับ อืม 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 โอ้สุดยอด นี่ครับ อืม ตะเพียนน้อยปีกแดง มันขนาดครับพี่น้องนะ อืมครับ อืม อืม ดักข้าวผมสักหน่อยครับ อืม กินลาบปลาไปดับเขากันแบบล้ำเนาะ ต้น นะครับกำใหญ่ๆ โอ้โอ้กำเข้าใหญ่ๆ อื้อหือ สุดยอดครับ ครบเครื่องขนาด มาพี่น้องนะฮะ ยกบักสองซาวจั่ว อ่า เปรี้ยวปาก เหมาะ เปรี้ยวปากขนาดครับ มาพี่น้องนะมากินด้วยกัน สุดยอดได้ครับ นะครับ ปะทุของแต่เลยแน่นอน เหมาะ สุดยอดครับ